ได้แล้วครับ
โอเคลุงแป๊บนึงนะครับเท่าไหร่ฮะ
100ครับ
นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ฉันขอซื้อก่อนนะ พอดีว่าฉันรีบอ่ะ
นี่คุณคะ คุณไม่เห็นเหรอคะ คนอื่นเขาต่อแถวกันอยู่อ่ะ คุณจะมาแซงคิวแบบนี้ได้ยังไง
คุณครับไม่เป็นไรครับให้เขาก่อนก็ได้
ไม่ทราบว่าเธอเป็นใครอ่ะ มายุ่งอะไรด้วย
ที่ฉันยุ่งเพราะการกระทำของคุณมันไม่ถูกต้องค่ะ
นี่ยายเด็กใหม่ พอได้แล้ว
อ๋อ เป็นเด็กใหม่นี่เอง ไม่น่าถึงไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ตอนทำงานเนี่ย เธออย่าพลาดนะ เตือนไว้ก่อน ฉันจับตาดูเธออยู่
คนอะไรวะ กลางชะมัด
คุณครับคุณคงไม่รู้จักผู้หญิงคนนั้นสินะเขาเป็นผู้จัดการ คุณไปพูดกับเขาแบบนั้นน่ะต่อไปคุณคงจะอยู่ยากแน่เลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
เด็กสมัยนี้ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง เพิ่งมาทำงานวันแรกอ่ะก็กลางกับผู้จัดการซะแล้ว ใช่ไหมดาว
ใช่ ระวังนะ ระวังจะไม่มีงานทำ
ไปกินร้านอื่นเถอะ
นี่คุณระวังสองคนนั้นไว้หน่อยก็ดีนะเขาขี้ฟ้องมากเลย วันๆผมไม่เห็นเขาจะทำงานเลย แต่พอทำดีเอาหน้านี่อย่างนี้เลย
ค่ะ ขอบคุณที่เตือนนะคะ
ประมาณนี้แหละถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ ถามได้นะ
อ่ะ นี่งานของเธอ เธอช่วยทำให้เสร็จก่อน4 โมงนะ ฉันรีบ
หัวหน้าคะ นี่ก็บ่าย 3แล้ว ฉันจะทำมันทันเหรอคะ
ทำทันไม่ทันก็เรื่องของเธอ ฉันมีหน้าที่สั่ง ส่วนเธอมีหน้าที่ทำ แต่ถ้าเกิดว่าคิดว่าทำไม่ไหวเนี่ย เขียนใบลาออกได้นะ ฝ่ายบุคคลอยู่ห้องข้างนี่เอง
เป็นไงบ้างยายเด็กใหม่ โดนผู้จัดการแกล้งอ่ะสนุกป่ะ
เข้ามามีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่า พวกฉันก็แค่มาดูหน้าคนเก่ง ว่าเวลาโดนแกล้งมันเป็นยังไง
ถ้าไม่คิดจะช่วย ก็ไม่ต้องมายุ่งเรื่องของคนอื่นดีกว่าค่ะ
เอาอีเด็กนี่นี่ ฝากไว้ก่อนเถอะนะ ฉันรีบไปทำงานให้หัวหน้าก่อน แล้วเจอกันใหม่ ไปแล้ว
เธอโอเคไหมอะงานเยอะขนาดนี้ให้ฉันช่วยทำไหม
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันไหวอยู่ ขอบคุณนะคะ
งั้นถ้าไม่ไหวก็บอกแล้วกัน
หัวหน้าคะ
อืม
งานที่ฉันทำเสร็จแล้วนะคะ
วางไว้ตรงนั้นก็ได้นะ ฉันไม่ค่อยรีบใช้อ่ะ
อ้าว ไหนหัวหน้าบอกว่ารีบใช้ไงคะ
หรอ ฉันเคยพูดแบบนั้นกับเธอเหรอ ขอโทษทีนะ พอดีช่วงนี้ฉันงานยุ่งมากเลยอะสงสัยคงเบลอๆยังยืนอยู่ทำไมล่ะ ออกไปได้แล้ว ไปสิ
ค่ะ
อ่ะ นี่งานของเธอ โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ใหญ่สำคัญมาก อย่าให้พลาด เธอต้องทำให้ทัน และส่งฉันภายในเย็นนี้
หัวหน้าคะ แต่ว่าเอกสารมันเยอะมากเลยนะคะ ฉันกลัวว่าวันนี้จะไม่เสร็จอะค่ะ
นี่ ฉันยอมเอาโปรเจกต์สำคัญของบริษัทให้เธอทำ เพราะฉันเชื่อมั่นในความสามารถเธอ ไม่รู้แหละ ยังไงเย็นนี้เธอต้องทำให้เสร็จ เข้าใจใช่ไหม
ค่ะ งานเสร็จแล้วค่ะหัวหน้า
อืม เป็นแค่พนักงานใหม่ แต่ทำโปรเจกต์ใหญ่แบบนี้ได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย รักษาความตั้งใจแบบนี้ไว้ล่ะ ไป ไปได้ละ เออ เดี๋ยวก่อน
ค่ะ
ช่วยไปซื้อกาแฟให้ฉันหน่อยสิ
แต่นี่มันเลิกงานแล้วนะคะ
จริงด้วย งั้นเธอเลือกเอาละกันว่าเธอจะไปซื้อกาแฟให้ฉัน หรือว่าจะให้ฉันเนี่ยเขียนใบเตือนให้เธอดี
บอสครับ เจเกตเนี่ยนิสัยแย่มากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แถมยังทำงานก็ไม่ได้เรื่อง แล้วยังมากร่างกับบอสอีกนะคะ
สมควรแล้วล่ะครับ ที่โดนแบบนี้ เมื่อกี้บอสอยากกินกาแฟใช่ไหมครับ บอสอยากกินกาแฟอะไรครับ เดี๋ยวผมไปซื้อให้เลย
ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่มาประชุมร่วมกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาและตรงเวลา ทุกคนคงรู้อยู่แล้วว่าที่ฉันเรียกประชุมในวันนี้ ฉันมีเรื่องจะประกาศ อีกไม่นานเนี่ยฉันต้องย้ายไปเป็นผู้จัดการที่สาขาใหญ่ ดังนั้นต้องมีคนมารับตำแหน่งหน้าที่แทนฉัน และแน่นอนค่ะว่าคนที่ฉันเลือกเนี่ยก็ต้องเป็นหนึ่งในพวกคุณ คนที่จะได้รับตำแหน่งผู้จัดการเป็นคนต่อไป ยินดีด้วยนะคะ คุณเกต
ฮะ ฉันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นไปได้ยังไงครับบอส บอสไม่ชอบยายเกตไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะ ทำไมบอสถึงเลือกมันล่ะคะ
ตลอดเวลาที่ผ่านมา ก็มีแต่ผมที่ทำดีกับบอสมาตลอด ทำไมตำแหน่งผู้จัดการคนต่อไป ถึงไม่ใช่ผมล่ะครับ
ใครเป็นคนบอกคุณคะว่าฉันไม่ชอบคุณเกตเขา ฉันแค่ทดสอบเขาก่อนจะให้ตำแหน่งสำคัญก็เท่านั้นเองค่ะ เด็กใหม่คนนี้ไม่เหมือนคนอื่นดีนะ ทำงานใช้ได้เลยนะเนี่ย ละเอียดเชียว เก่งมาก ไม่ยอมแพ้ต่อความกดดัน แล้วก็อดทน อย่าทำให้ฉันผิดหวังล่ะอย่าเด็กใหม่ คุณเกตคะ คุณเป็นพนักงานคนแรกเลยที่กล้าจะโต้ตอบฉันตอนที่ฉันทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ถึงแม้ว่าคุณจะรู้ว่าฉันเป็นผู้จัดการแล้วก็ตาม คุณมีความใจกว้าง อดทน และตั้งใจทำงาน คุณเอางานมาเป็นหลักก่อนเสมอ ถึงแม้จะถูกหัวหน้ากลั่นแกล้ง คุณก็จะเลือกที่จะทำงานออกมาให้ได้ดีที่สุด ฉันเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยคุณมีคุณสมบัติมากพอที่จะได้เป็นหัวหน้าคนแล้วนะคะ ฉันอยากให้คุณยึดมั่นในสิ่งนี้และทำมันต่อไปนะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะหัวหน้า ฉันจะตั้งใจทำงานนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
ยายเกตได้เป็นผู้จัดการ แล้วผมล่ะครับบอส
คุณอ้นก็ทำตำแหน่งเดิมไหมคะ
แต่บอสครับ
อ๋อ แต่ว่าคุณอ้นเนี่ยยังไม่เลิกที่จะแซะเพื่อนร่วมงาน รวมไปถึงกลั่นแกล้งเพื่อนร่วมงาน จริงๆ ดิฉันก็สามารถพิจารณาลดตำแหน่งคุณอ้นให้ไปเป็นยามเฝ้าประตูได้นะคะ สนใจไหมคะ?